ทุกคนคิดว่ารถแบบไหนที่เหมาะกับ Family Man ที่ชอบ Adventure อย่างเป๊กครับ จะเป็นรถที่พื้นที่กว้างขวางเหมาะสำหรับครอบครัวที่เป๊กเนี่ยเก็บสัมภาระของลูกๆเนี่ยที่ได้มากมายก่ายกอง หรือว่าจะเป็นรถที่มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ครบครัน แล้วก็พาเป๊กลุยไปได้ทุกที่ เป๊กเลือกรถ Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ครับ เป็นรถคันโปรดแล้วก็ตอบโจทย์สุดๆเลย เพราะว่าพื้นที่ข้างในเนี่ยกว้างขวาง เบาะก็นั่งสบาย นั่งได้ทั้งเจ็ดที่นั่ง แถมสายขนนั้นไม่ต้องห่วงเลย ขนของจากเล็กไปใหญ่ได้แบบเต็มที่เลยครับ รถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ ระบบ Plug-in Hybrid คันนี้ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าและเครื่องยนต์เบนซิน ไม่ว่าจะเดินทางไปใกล้ไกลแค่ไหน ก็มั่นใจกับการขับขี่ตลอดเส้นทางเลยครับ ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายของเราแล้วนะครับ ที่ OK Corral เขาใหญ่นะครับ ที่นี่มีบริการสอนขี่ม้าแบบ western ด้วย แล้วก็มีบริการเกี่ยวกับม้าแบบครบวงจร ถ้าใครเป็นสาย adventure นะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดมาเที่ยวที่นี่ตามมาได้นะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับเป๊กรู้สึกว่าเป๊กได้ใช้เวลาคุ้มค่าสุดๆนะครับ ได้ขับรถเที่ยว แล้วก็ได้ทำกิจกรรม adventure ที่ชอบที่ชอบ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง week ที่ได้พักกายพักใจสุดๆเลยครับ อืม